สวัสดีค่ะ พี่อิงไปเก็บเห็ดมาเมื่อวานนี้นะคะ แล้วกับสิมานั่งซ่อม เมื่อวานนี้ไปเก็บแล้วกลับมาค่ำๆก็เลยบ่ทันได้ซ่อมตัดขาตัดหยังมาแล้วค่ะ แต่ว่าบางมีบางจุดที่มันเน่ามันหยังยังบ่ทันได้ซ่อมพี่อิงก็สิมานั่งซ่อมเห็ดกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เห็นบ่ค่ะ เห็ดเผิ้งหวาน ที่อันอวดขออวดจักหน่อยกันเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเผิ้งหวาน ดอกงามๆอยู่ค่ะ เนี่ย แข็งปกๆอยู่ น่าสิเป็นรอบสุดท้ายแล้วอ่อนๆเนี่ยค่ะ อ่าขึ้นหลายหลายมองที่อันพี่อิงได้มาเนี่ย ได้เห็ดเผิ้งหวานมาเนี่ย แล้วก็ย้ายมาอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นดอก ดอกเทาพี่อิงว่ามันไออันเนี้ยมันนิ่มเนี่ย อันโต ตัวนิ่มไอตัวเผิ้งมันนิ่ม แล้วก็ตัวขามันนิ่มแล้วมันเฒ่าแล้วพี่อิงก็เลยปล่อยให้มันเป็น มันเป็นพันธุ์ปีหน้าเนาะค่ะเนาะคือว่าช่วงที่เป็นหยังจังพี่อิงจังบ่ได้ไปเก็บ คือว่าฝนมันตกจ้ะพี่น้อง ฝนมันตกต่อเนื่องหลายมื้อเนาะค่ะเนาะแล้วก็อันเดียวตกเดียวหยุดพี่อิงก็เลยบ่ได้ไปย่าง อันนี้เก็บมาทางอันป่าริงวูดเด้อค่ะบ่ได้แม่นป่าเอวอนป่าเอวอนนั่นก็ปล่อยให้มันเน่าคือกันเห็ดหัวส้มเห็ดผึ้งขาลายหัวสีส้มก็ออกนะคะ ก็ออกคือกันบัดนี้ อันพี่อิงเนี่ยต้องเอามานั่งซ่อมเขาดีๆก่อนเพราะว่าเฮาอันดอกนี่ดอกซ้ำนี่ค่ะ เนี่ยดอกซ้ำนี่บ่ใหญ่หลายนี่พี่อิงว่าสิบ่ผ่าเขาสิบ่ผ่าครึ่งบ่หยังพี่อิงสิลวกล้างดีๆแล้วพี่อิงสิลวกแล้วก็สิแช่แข็งไว้เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นดอกอ่อนๆจังซี่เลยแหมพี่น้องเนี่ยขึ้นมาขึ้นมานี่ดอกมื้อนี้คือขึ้นเมื่อวานนี่ค่ะ แต่มื้อนี้พี่อิงก็เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าพี่อิงสิย่างไปลองอีกบ่หรือสิรอให้เขาขึ้นมาจากมื้อนึงเพราะว่าโซนที่พี่อิงไปเก็บนะพี่อิงเคยเก็บมาแล้ว เก็บมาได้หลายเติบแล้วเด้ค่ะ คิดว่ามันสิวายแล้วเนี่ยเห็ดเผิ้งเนี่ยนะคะเห็ดเผิ้งอันเนี้ยเผิ้งเกาลักเนี่ยค่ะ ว่าวายแล้วคิดว่าจังได้เห็ดก็วายแต่เห็ดเผิ้งเหลืองน่ะ ยังมีอยู่พี่น้องยังมีหลายอยู่บัดที่นี่จังเห็ดเผิ้งเกาลักที่เก็บมาเนี่ยค่ะ เนี่ย ดอกอ่อนๆเนี่ย ดอกใหม่ๆอ่อนๆจังเสียค่ะ ดอกน้อยๆจังเสียขึ้นแบบเนี่ย เต็มเมื่อวานเนี่ย จนมันบ่มีถุงใส่เพราะว่าพี่อิงบ่ได้บ่ได้เตรียมว่าพี่อิงสิเอา สิเอากระตาสิเอาหยังไปเก็บเห็ดเนาะพี่น้องคิดว่าเห็ดไว้แล้วก็บ่มีถุงใส่ก็เลยบ่ได้ ก็เลยบ่ได้เอาถุงไปบัดทีนี้ถุงพลาสติกที่มีก็เป็นถุงน้อยๆสำหรับ เก็บอันขี้น้องหมา นะคะเก็บขี้เก็บหยังเขาเวลาเขาเขาย่างแล้วอันเขาถ่ายออกมาเฮาก็ไปเก็บเนาะเก็บถ่ายเก็บหยังเขาจั่งซี้นะเพื่อที่จะเอาไปทิ้งในถังขยะ เฮาไปย่างอยู่อันสวนสาธารณะก็จริงหรือว่าเป็น park ที่เป็น National Park ธรรมชาติก็จริงพี่น้อง แต่ว่าเขาก็สิมีถังขยะมีอิหยังไว้ให้ เฮาทิ้ง เฮาทิ้งพวกขยะทิ้งพวกอัน อุจจาระทิ้งอันอันใดจั่งซี้นะคะที่ของน้องหมาที่เขาขับถ่ายน่ะก็บ่ให้ ถ้าสมมุติเขาขับถ่ายแล้วอยู่ในพงหญ้าพงหยังนี่เฮาก็บ่ได้เก็บล่ะค่ะแต่ว่าถ้าเขาอยู่ตรงถนนที่มีคนย่าง เฮาก็สิเก็บเนาะบัดนี้ก็เลย เอามาอ้างซะแล้วยายอิงอ่ะได้เก็บเห็ดเด้อันคิดว่า คิดว่ามันสิหมดแล้วอ่ะ ยายอิงคิดว่าเห็ดไว้แล้วสนอกคุยกับอัน อันยายดาวันไปนำกันเนาะ อันฮ้องใส่กันวากวากอยู่กับยายดาวันน่ะ ว้ายพี่อิงพี่อิงข่อยกับยายดาวันยายดาวัน feeling ของคนที่ ของคนที่เก็บเห็ดน่ะพี่น้อง ผู้ใดรู้ผู้ใดได้รู้ว่า อัน อันความรู้สึกว่าคนมักเก็บเห็ดน่ะแล้วก็ อันสิรู้สึกว่า มันเป็นแบบใดนี่เห็นบ่พี่อิงสิเอามาเฮ็ดให้มันสะอาดสะอาดแบบเนี้ยคือ นี่ค่ะ มันจึงอีกินแล้ว สบายใจเราไปล้างอีกเด้ค่ะเนี่ยเราไปล้างอีกล้างด้วยน้ำเกลือก่อนเนาะเอาน้ำเกลือใส่ไปล้างจักหน่อยให้เขาแข็งตัวจักหน่อยค่ะ เพราะว่าน้ำเกลือเนี่ยไม่ซอยล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ใน ในผึ่งในหยังเขาออกได้น้ำ แล้วก็ ล้างอันให้เขาเห็ดมันแข็งตัวจักหน่อยนึงนะพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้ก็อีไปลวก ลวกลงในน้ำน้ำเดือดเดือดนะคะต้มน้ำแล้วน้ำเดือดเดือด แล้วก็ เอาเห็ดนี่ลงไปเนาะที่พี่อิงสิเฮ็ดนะคะเอาเห็ดที่เฮาล้างแล้วเฮาตัดขาเรียบร้อยแล้วซ่อมเรียบร้อยแล้ว ลงไปลวกจากประมาณ สิบนาทีประมาณสิบบ่ถึงสิบนาทีละค่ะพี่อิงเฮ็ดนะบ่ถึงสิบนาทีแล้วพี่อิงก็ตักขึ้นมันนอกด้วยน้ำเย็นค่ะเสร็จแล้วพี่อิงก็ปล่อยเอาออกมาจากน้ำเย็นปล่อยให้เขาสะเด็ดน้ำจากน้อยนึงนะคะพี่อิงก็สิเอาใส่ถุง แล้วแล้วก็สิแพ็คนะคะ แพ็คแล้วก็เอาไปเก็บในช่องแช่แข็งนะคะ ตู้แช่แข็งใหญ่ๆของยายอิงมีอยู่นะคะก็สิเห็นบ่พี่น้องกอนี่ ลูกแฝดเนี่ยค่ะโอ้ยสะออนนำพี่อิงบ่นี่เห็ดเห็ดเผิงก็ได้มาหลายเดียวเด้พี่น้องบ่แม่นว่าเห็ดเห็ดเห็ดเผิงหวานเนาะแต่พี่อิงสิเลือกเอาแต่ดอกดอกที่มันสามารถที่สิแกงได้ มันยังแกงได้อยู่ใหญ่ๆจังสิปุปุจังซี้ค่ะ พี่อิงก็สิเลือกมาแบบนี้ก็นี่ล่ะ เอามาฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะว่าเห็ดบ้านยายอิง โอ้ยโพดโพบักโมบักเตงยังออกอยู่นะคะ ยังออกอยู่ แล้วก็อ่อนอ่อนนี่แกงเนี่ยจังซี้พี่